MOFii SILLY CAT ครับ เป็น Wireless Office Keyboard แล้วก็มาพร้อมกับเมาส์เนาะในราคาโคตรเบาครับ จาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU นะครับสำหรับวันนี้ครับ เราจะแนะนำเนะหรือว่ารีวิวดีกว่าสำหรับคีย์บอร์ดที่เอาจริงๆ แล้วคนใช้เยอะมากนะ product จาก MOFii นี่ขายดีมาก อาจจะเป็นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าหลากหลายจุดประสงค์ในการใช้งานดีกว่า บางคนเนี่ยอยากได้คีย์บอร์ดแพงๆโห Magnetic Switch ใช่ไหม Rapid Trigger ใช่ไหมนู่นนี่นั่น 0.1 มิลลิเมตรสัมผัสไว หรือว่าเป็นแม้กระทั่ง Mechanical Switch ที่เป็นทั้ง Linear ที่เป็นทั้ง Tactile Switch ประมาณนั้น แต่ว่าถ้าเราหวนคืน back to basic เนี่ย เราเองก็อยากได้คีย์บอร์ดแค่มันน่ารักไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะ เราก็เลยกลายมาเป็นตัวนี้ก็คือเป็นตอบโจทย์ในมุมของ เฮ้ย ฉันไม่ต้องการคีย์บอร์ดที่เป็นฟังก์ชันโหดขนาดนั้น ฉันไม่ต้องการ gasket mouse ฉันไม่ต้องการอลูมิเนียม frame ฉันไม่ต้องการประกงประเก็นอะไรที่มันวุ่นวาย หรือว่า keycap อะไรที่มันโหดขนาดนั้น ฉันไม่ต้องการสวิตช์ที่มันกดแล้วมันมือ ฉันต้องการแค่คีย์บอร์ดที่มันแบบพาสเทลเพราะฉันทำงานได้ตามปกติ ดังนั้นเนี่ยคีย์บอร์ดกับเมาส์ที่เป็น combo set ตัวเนี้ยคือจะบอกว่าราคาเนี่ยมันไม่แพง แล้วพอยคือมันไม่ได้ขายศักยภาพของมัน หรือไม่ได้ขายความมหัศจรรย์ของมันในวงการเล่นเกมประมาณนั้น แต่ว่ามันขายความน่ารัก ซึ่งการขายความน่ารักเนี่ยมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจในแบรนด์ของ MOFii ตรงนี้ ซึ่งก็คือถือว่าเขาก็ตีตลาดได้ตรงจุดนั่นแหละ ในความที่เป็นความน่ารัก แล้วก็ราคาไม่แพงเห็นไหมชุดเซ็ตเนี่ย MOFii ตัว SILLY CAT ตัวเนี้ย Wireless Office Keyboard and Mouse ตัวเนี้ยราคาโคตรเบาเลย ราคาไม่ถึงพัน จริง ๆ แล้วมันไม่ถึง 900ด้วยซ้ำไป ราคาเพียง 890 บาทเท่านั้น เห็นปะ890 บาทนี่คือ combo set อ่ะมีเขาเป็น combo set ที่ผมมองว่ามันน่าสนใจและมันน่ารักดีนะ890 เราก็ back to basic ไง ใช่ไหม rubber dome ปกติเมาส์ก็ไม่ต้องการเซ็นเซอร์โหดหาโหดเฮโหดอะไรต่างๆนานาเพราะคุณแค่ลากเมาส์คุณแค่คลิกเมาส์ก็มีความสุขกับมันได้ ถูกต้องไหมนักกีฬา e-sport หรือว่า serious gamer หรือว่าคนที่ทำงานจริงๆ อาจจะไม่ต้องใช้มัน แต่ว่าถ้าคนต้องการแบบ เฮ้ย ฉันแค่ทำงานนะ ฉันแค่ประชุมซูมนะ ฉันแค่ประชุม Microsoft Teams นะ หรือว่าฉันแค่คลิกดูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากมีคีย์บอร์ดน่ารักทำไมฉันจะซื้อไม่ได้หรอใช่ไหมคำตอบก็คือมันก็มีโอกาสเหมือนกัน ซึ่งอันนี้คืออีกหนึ่ง product ที่ผมเอามาให้ดูนะครับสำหรับแบรนด์ตัวนี้ก็คือ MOFii เนี่ยเขาจะเน้นความสวยงาม ความน่ารัก ความเป็นพาสเทลให้ทุกคนได้จับต้องได้ ในราคาประมาณแบบเบาๆไม่ถึงพันส่วนใหญ่ก็ไม่ถึงพันล่าสุดที่ผมต้องเล่าก่อนนะผมไปหาหมอมานะครับผมป่วยผมไปหาหมอ หมอเป็นผู้หญิงเขาก็ใช้ตัวนี้แหละใช้ MOFii ตัวนี้แหละแต่ก็ไม่รู้ว่าแบรนด์ไหนแต่การดีไซน์ของมันก็จะเป็นสไตล์นี้นั่นเองนะครับก็คือธรรมดา 890 บาท แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะให้ดูตัวใหม่คือ MOFii ตัว SILLY CAT นะครับ SILLY CAT แมวบ้านะมีให้เลือก 2 สีครับ สี blue สีน้ำเงินกับสี Milk Tea ก็คือสีชาเย็นนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นดีไซน์ในรูปแบบกลับกัน มันไม่ได้ชูในรูปแบบของ อย่างที่อธิบายไปว่าไม่ได้ชูในรูปแบบของ physical หรือว่าไม่ได้ชูในรูปแบบของความมหัศจรรย์ของสวิตช์อย่างนี้อย่างนั้น แต่ว่ามันจะชูในรูปแบบของเป็นแมวสุดน่ารักนะครับโอเคไหมเป็นคีย์บอร์ดที่ดีไซน์แบบพิมพ์แบบ retro retro ก็คือคีย์บอร์ดที่เป็นกลมๆพิมพ์แบบเหมือนคีย์บอร์ดในสมัยสงครามโลกสมัยก่อนนะครับแล้วก็ด้วยปุ่มกลมมันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ MOFii ก็คือเป็นปุ่มกลมๆแทนคือปัจจุบันมันจะเป็นปุ่มเอียงปุ่ม double shot PBT อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอันนี้คือเราจะ return to back to basic retro ด้วยการที่เป็นดีไซน์ออกเป็นปุ่มกลมแทนนะครับ keycap เนี่ยยกสูงขึ้นนะครับเพื่อให้ความรู้สึกแบบ mechanical โอเค มีการยกสูงขึ้นเยอะเห็นไหมคือคีย์บอร์ดมันจะมีแบบว่า low profile ด้วยมันจะบางมันจะเรียบให้อารมณ์เหมือนแบบคีย์บอร์ดพวกต่อกับ iPad พวกนั้นอ่ะมันจะแบบบางมันเรียบแต่ว่ามันไม่ได้ feel แต่ถ้าคีย์บอร์ดยกสูงเมื่อไหร่เนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะมีทำให้เขาเรียกว่า traveling time มันสูง พอ traveling time มันสูงทำให้เรารู้สึกว่ามันควรที่จะกดจริงๆนึกภาพออกไหมฮะถ้านึกไม่ออกนึกถึงโทรศัพท์ไอ้โทรศัพท์เนี่ยมันเขาเรียกว่าคีย์บอร์ดแบบไม่มีโปรไฟล์คือแตะแล้วมันก็ติดแบบมันไม่ได้ feel เอาตรงๆมันไม่ได้ feel แต่ถ้าเป็นคีย์บอร์ดแบบยกสูงแบบเนี้ยมันจะให้ความรู้สึกว่าเออคุณกดแล้วคุณรู้สึกกดมันจริงๆคือให้อารมณ์แบบ feel แบบ mechanical เลยคือเสียงเบาแล้วก็สุดท้ายแล้วมันสามารถที่จะทำความสะอาดได้ง่าย มากกว่านั้นคือมันสามารถที่จะเชื่อมต่อ 2.4 GHz wireless ได้ด้วย ก็คือเป็นการเชื่อมต่อไม่ได้เชื่อมต่อผ่านบลูทูธเป็น 2.4 GHz wireless คือจะมีตัว receiver มาด้วยนะครับเป็นคีย์บอร์ด full size เห็นไหมคีย์บอร์ดไม่เล็กนะคีย์บอร์ดไม่ใช่ 60% 70% 75%เหมือนที่ฮิตกันตอนนี้แต่ว่าเป็นการเป็นคีย์บอร์ด full size ที่มาพร้อมกับปุ่มที่ครบเลย full size คือ 100%มาตรฐาน 104 คีย์คือมี numpad มี number มี page up page down มีปุ่มอะไรแบบที่ควรจะเป็นเหมือนที่เรากลับเข้าสู่วัยเด็ก ในวัยเด็กเราไม่มีคีย์บอร์ด 70%ซะหน่อยใช่ไหมเราไม่มีคีย์บอร์ด TKL นี่นา แต่ว่ามันคือ full keyboard 104 ปุ่มพร้อมๆที่มาพร้อมกับฟังก์ชัน F1 F12 เหมือนเดิมมีปุ่มมัลติมีเดียเหมือนเดิมนะครับมีการออกแบบเป็น ergonomic design นะปรับความสูงได้เพื่อให้มุมที่ถูกต้องใช้งานที่ในมุมที่สะดวกสบายที่สุด อันนี้สามารถปรับสูงต่ำได้เช่นเดียวกัน ใครที่ชอบเตี้ยก็ชอบเตี้ยไป ใครชอบสูงก็ปรับให้มันสูงไปได้นะครับเชื่อมต่อเมาส์และคีย์บอร์ดด้วย receiver เพียง 1 ตัวนะไม่ต้องใช้ driver ก็คือเสียบ receiver ที่เป็น dongle USB ตัวเดียวนะครับก็ใช้ได้ทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดเลยนะครับมีโหมดประหยัดพลังงานอัตโนมัติด้วย เพื่ออายุการใช้งานได้มากขึ้นมีเขาเรียกว่าอะไรนะ saving power mode ก็ว่ากันไป ดังนั้นเนี่ยนี่คือตัวแบรนด์ MOFii นะครับการ connection method เนี่ยเป็นแบบ 2.4 GHz wireless ก็คือเชื่อมต่อผ่าน 2.4 GHz ก็จะมี latency ที่เร็วกว่า Bluetooth พอสมควร แล้วก็เป็น full size 104 คีย์นะครับสำหรับแบตเตอรี่เนี่ยนะครับง่ายๆเลยถ่าน AA ถ่านไฟฉาย 2 ก้อน ก้อนหนึ่งอยู่ที่คีย์บอร์ด อีกก้อนหนึ่งอยู่ที่เมาส์แล้วก็ compatible to OS นะครับไม่ว่าคุณจะใช้ OS แล้วก็ compatible หมดนะครับคีย์บอร์ดมีขนาดใหญ่พอสมควรก็คือ 44.5 เซนคูณ 13.6 เซนคูณ 3.5 เซนอันเนี้ยมันก็ต้องใหญ่อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น 104 คีย์แล้วก็จะมีช่องว่าง space ระหว่างปุ่มเยอะก็มันก็ต้องใหญ่นะน้ำหนักก็ 660 กรัมนะครับเมาส์ก็น่ารักเล็กๆ เห็นไหม 10.1 7.5 3.4 เซนติเมตรคูณกันนั่นคือ dimension น้ำหนักอยู่ที่ 85 กรัมก็ไม่ได้เบาไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับในแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีเมาส์มีคีย์บอร์ดมี receiver แล้วก็มี manual เข้ามาในราคา 890 มันมีเลือก 2 สี ถ้านี้อาจจะอยู่ในสีขาว ถ้านี้อาจจะอยู่ในสีดำหลักๆเลย เขาไม่ได้ขายความเป็นเทพของคีย์บอร์ด แต่เขาขายความน่ารักนี่อย่างนี้ คือในราคา 890 เนี่ย มันจะเป็นกล่องนี้เลยนะ เห็นไหมแค่กล่องก็ชนะละเขาขายความน่ารัก เห็นไหม MOFii SILLY Cat นี่แมวบ้า เห็นไหมครับ อันนี้คือ combo set ที่ include ระหว่างเมาส์กับตัวคีย์บอร์ดตรงนี้ เห็นไหมโอเค Ergonomic Wireless Dongle Full Keyboard นะครับ นี่ Wireless Keyboard and Mouse น่ารัก นี่ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่นี่จะบอกมา แบรนด์จาก MOFii ในรุ่นของ SILLY Cat ก็จะบอกมา 104 คีย์เต็มเต็มเมาส์ 75 กรัมประมาณนี้ก็จะบอกหมดตรงนี้ นี่ ก็เป็นแบรนด์ที่เอาตรงๆคือขายดีแล้วก็มาแรง แต่ว่าในราคา 890 บาทเนี่ยบางครั้งอาจไม่ได้เมาส์ดีๆสักตัวนึงเลยนะ แต่ว่าอันนี้คือ 890 เนี่ยหนึ่งเลยคุณได้ wireless มันเชื่อมต่อง่าย มันจะยกไปไหนก็ได้อะด้วยความที่เป็น wireless มันจะยกไปพิมพ์ตรงนั้นพิมพ์ตรงนี้ทุกอย่างเนี่ยมันยกได้หมดเลยเห็นไหมนี่คือคีย์บอร์ดที่เป็นตัว wireless อยู่แล้ว แล้วก็เมาส์ที่เป็น wireless ด้วย แล้วก็เสียบไอ้ dongle แค่ตัวเดียวปุ๊บก็ใช้เมาส์คีย์บอร์ด ได้แบบสบายได้แบบ wireless ด้วยนั่นเองนะครับ คราวนี้ว่าผมจะให้ดูสักตัวหนึ่งอันนี้คือตัวอย่างที่เราแกะออกมานะ โอเคไหมอันดับแรกนะครับดีไซน์ของมันเรโทรเลยไม่ใช่ retrospect นะเรโทรปกติเรโทรก็คือออกแบบแนวแบบย้อนยุคถูกต้องไหมย้อนยุคสุดท้ายแล้วมันคนเรามันก็ไม่ได้ไปไหนหรอกคีย์บอร์ดแค่ล้ำยุคกับย้อนยุคนี่แหละครับเห็นไหมอันนี้คือย้อนยุคการกดเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่ปุ่มแบบ mechanical มันเป็น rubber dome ปกติ คือเน้นให้กดติด แล้วก็ feel ถามว่ามันใช่ mechanical switch ไหมคำตอบคือมันไม่ใช่ แต่มัน feeling มันใกล้เคียง mechanical switch แต่แค่ไม่มีเสียงคลิก อันเนี้ยใช้น้ำหนักกดเยอะพอสมควรนะ ไม่ได้กดไวเหมือนพวกแบบ Grey Wood เลยพวกนี้หรือว่าคุณควรอะไรพวกนี้ แต่ว่าใช้น้ำหนักกดในการนี้แต่ว่ามันเหมือนกับคีย์บอร์ดที่เราใช้ในวัยเรียนอะประมาณนั้นอะเห็นไหมก็คล้ายๆ ถ้าให้ผมเดาผมคล้ายๆ brown switch ที่เสียงมันเบา แต่แค่ใช้น้ำหนักในการกดเยอะอยู่นะครับโอเค อันนี้คือเป็น rubber dome 100%ผมจับดู rubber dome เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันถอดไม่ได้นะมันถอดไม่ได้ไหมแต่ข้อดีคือการออกแบบของมันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าพาสเทลเน้นความน่ารักเห็นไหมสีมันจะ colorful แค่คีย์บอร์ดตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยมีกี่สีนี่สีขาวสีน้ำเงิน สีเขียว สีนู่นสีนี่ แล้วก็ในการดีไซน์ปุ่มเป็นแบบวงกลมทำให้เราแบบหวนคืนสู่แบบความเป็นเรโทรนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นแมวเนี่ยเป็นแมวเป็นรูปลักษณ์เป็น cutie ในสไตล์ว่าเป็น cutie ของมันเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นปุ่มมัลติมีเดียลดเสียงเพิ่มเสียง ปุ่ม home แว่นขยายทุกอย่างเนี่ยเช็คอีเมล ปุ่มจอปุ่ม print screen ทุกอย่างยังอยู่ครบหมดเพราะมันเป็น104 key full keyboard ปุ่ม arrow ใช่ไหมลูกส่งลูกศรก็ยังอยู่ครบหมดสีเขียวสีอะไร แล้วก็ numpad ก็ยังอยู่ครบเห็นไหมทำให้เราสามารถที่จะใช้งานออฟฟิศได้เช่นคุณหมอก็สามารถใช้สั่งจ่ายยาได้ <laughs> นึกออกปะเออมันน่ารักมาขายความน่ารักเห็นป่ะด้านหลังก็จะเป็นแบบว่าสีฟ้าเป็น body เดียวนะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็น body ที่โอเคมันไม่ได้ชิ้นเดียวหรอกแต่ว่ามันทำเป็นทรงเป็น body เดียวนะครับแล้วก็อย่างที่ผมอธิบายไปว่าคีย์บอร์ดเป็นความ ergonomic คืออะไรก็คือวางทาบอย่างนี้ ก็จะเป็นแบบแบนๆถ้าคุณไม่ชอบคุณอาจจะปรับขึ้นมาก็ได้ 1 ขยับนี่ก็จะมีการยกสูงขึ้นเพื่อให้มันสามารถที่จะกดถนัดได้มากขึ้น มันเป็น rubber dome ครับ ไม่ได้ขาย functional แต่ขายความน่ารักของมัน อันนี้คือในส่วนของคีย์บอร์ด อันนี้คือสี blue นะ อันนี้คือสี Milk Tea ดังนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปว่ามันใช้เพียง A เพียงก้อนเดียวเนี่ยแล้วก็ receiver ตัวเดียวเดี๋ยวมันจะมี receiver มาให้เพียงตัวเดียว แล้วก็แกะออกมา เนี่ยเราก็จะเจอปุ่มเราก็เจอที่รางใส่ถ่านใส่ถ่านปุ๊บก็ ใช้งานได้เลยโอเค มาถึงตัวเมาส์ที่มาคู่กันนะครับจะเป็นเมาส์ที่จาก MOFii ตรงเนี้ยมันจะเป็นชิ้นเดียวนะชิ้นเดียวเห็นไหมชิ้นเดียวแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ลายแมวเป็น Silly Cat น่ารักแล้วก็แยกออกมาเป็นคลิกซ้ายคลิกขวาเป็น Silent Mouse ด้วยไม่มีเสียงคลิกเป็น Silent Mouse เห็นไหมไม่มีเสียงคลิกไม่ต้องรบกวนไม่ต้องมันคลิกมันไม่ดัง ไม่ต้องถามหา optical นะไม่ต้องถามหาเซนเซอร์อะไรหรอก work ใช้งานได้แล้วก็นี่มี scroll มาน่ารักเป็นกลมๆเห็นไหมน่ารักไหมแล้วก็มี middle mouse ให้ด้วยนะครับไม่มี forward backward นะอันนี้ปุ่มธรรมดาแล้วก็นี่เป็นเซนเซอร์ optical QC pass แล้วก็อันนี้เป็น mouse feet green feet mouse feet นี่เขาก็ดีนะเป็นสีขาวอันนี้น่าจะเป็น PTFE เนี่ยโอเคอันนี้ก็สามารถที่จะใส่ถ่านได้พูดง่ายๆคือใส่แบตเตอรี่ผมอธิบายไปว่าใส่ 2A 1 ก้อนสำหรับเมาส์ 2A 1 ก้อนสำหรับคีย์บอร์ดแล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยที่เป็น receiver เนี่ยเอาไปใส่ที่คอมใช่ไหม USB ปั๊บเชื่อมต่อผ่าน 2.4 GHz wireless enjoy ใช้ได้ทั้งคีย์บอร์ดใช้ได้ทั้งเมาส์อย่างที่ผมอธิบายไปว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ฟังก์ชันต่างๆนานามันอยู่ที่ความน่ารักและความสวยงามและราคาที่ไม่เป็นมิตร890 บาทโอ้โห890 บาทที่หาร 2 ออกมาเนี่ยตัวละ450 เอง440กว่าบาทเองคุ้มขายความน่ารักเห็นไหมนี่คือ MOFii SILLY Cat ในราคาเบาๆ890 บาทจาก iHAVECPU เป็น Combo Set เป็น Wireless เชื่อมต่อแบตเตอรี่นู่นนี่นั่นทุกอย่างใช้งานได้โคตรง่ายไม่จำเป็นต้องคู่กับคอมพิวเตอร์เท่านั้นด้วยนะโน้ตบุ๊กก็ใช้ได้ดังนั้นเนี่ยแบรนด์เนี้ยเฮ้ยถือว่า work เป็นแบรนด์ที่ผมมองว่า work ด้วยราคามันน่ารักมันไม่แพงนี่890 บาทได้ทั้งหมดเลยอ่ะดังนั้นอ่ะรอช้าอยู่ใหญ่ครับมาซื้อได้ครับที่ iHAVECPU จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ